สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้หมีซีดมานำเสนอเมนูนำโชคกับเมนูนี้เลยแกงเขียวหวานกระดูกหมูครับเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยสีเขียวจะเป็นสีนำโชคเป็นสีที่เพิ่มพลังอำนาจนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูวัตถุดิบในเมนูนี้กันดูนะว่าทำยังไงให้อร่อยให้นำโชคด้วยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็เอากระดูกหมูเนี่ยมาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอย่างผมก็จะใส่สีตามวันที่นำโชคนะครับ ผมก็เลยคิดว่าอาหารเนี่ยก็น่าจะนำโชคได้เช่นกัน อันนี้ผมใส่ผงปรุงรสลงไปนะครับแล้วก็ทำการคลุกเคล้ากับกระดูกหมูครับ และเรานะครับจะหมักทิ้งไว้สักประมาณ15นาทีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ทำการตั้งหม้อไว้ได้เลยนะครับ นี่เราก็เทน้ำสะอาดนะครับใส่ลงไปในหม้อเพื่อจะทำการต้มกระดูกหมูนะครับ เมนูนำโชคที่ผมทำนะครับก็คือสามารถดูปริมาณได้ตามคลิปเลยนะครับผมไม่ได้กะเกณฑ์ว่าจะต้องใส่อันนี้เท่านี้นะครับอันนี้เราก็ทำการใส่กระดูกหมูที่เราหมักไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปจากนั้นเราจะมาทำการหั่นฟักกันครับ ฟักของเราก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันก็เป็นสีนำโชคเหมือนกันครับ เราก็ทำการปอกเปลือกนะครับ หลังจากปอกเปลือกเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการหั่นครับหั่นเป็น4ชิ้นแบบนี้นะ แล้วก็เอาเมล็ดของมันออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ทำการหั่นให้เป็นชิ้นๆนะครับ ใครอยากกินชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับก็หั่นได้ตามใจเลย จากนั้นนะครับนำไปล้างทำความสะอาดนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ฟักของเราครับเดี๋ยวเราจะมาปิดฝาหม้อหน่อยนะมันจะได้เดือดเร็วๆขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาทำการปอกมะเขือไม่ใช่ปอกสิก็คือหั่นมะเขือนะครับมะเขือของเราก็เป็นสีเขียวเช่นกันนะครับเป็นสีนำโชคของวันศุกร์นะ นี่ก็ล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ใส่เกลือแช่ไว้หน่อยนะมันจะได้ไม่ดำ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยสิว่ากระดูกหมูของเราเป็นยังไงบ้างนี่เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาหั่นพริกนะครับ นี่มีพริกเขียวพริกแดงนะครับเพื่อเพิ่มความแซ่บให้กับแกงเขียวหวานของเรา เดี๋ยวเรามาดูหม้อกระดูกหมูของเรากันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้เราก็เคี่ยวมาสักพักหนึ่งแล้วนะประมาณสัก20นาทีนะครับเราก็ใส่กะทิลงไป จริงๆผมใช้พริกแกงสำเร็จรูปที่เป็นห่อๆแบบนี้เลยนะครับจริงๆไม่ต้องเติมกะทิก็ได้เพราะว่ามันมีส่วนผสมของกะทิอยู่แล้วแต่ว่าผมอยากให้มันมันเพิ่มผมก็เลยเติมกะทิลงไป อันนี้จะเป็นสูตรการทำแกงเขียวหวานกระดูกหมูแบบบ้านๆนะครับสไตล์บ้านของผมเลยนะครับอันนี้เราก็ใส่พริกลงไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ตักเสิร์ฟใส่ชามได้เลยครับ นี่หน้าตาน่ากินมากๆเลย เมนูนำโชคสำหรับวันศุกร์นะครับ เป็นแกงเขียวหวานกระดูกหมูนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้นะครับ ลองเอาไปทำตามกันดูนะ ทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปของหมีซีดด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeedcooking เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาด แล้วกลับมาพบกับเมนูนำโชคในคลิปหน้ากันใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ